ทีนี้ถ้าหากว่าคุณอภิสิทธิ์จะให้เหตุผลแบบนี้ก็ก็หมายความว่า ถ้าเดินเดินกันอยู่ในตลาดไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วเกิดเห็นอยู่ในตลาดว่ามีคนถืออาวุธ ปนๆอยู่ในนั้น ก็เลยสั่งการเจ้าหน้าที่ยิงมั่วเข้าไปเลยใครตายก็ช่างมันฮะ พอตายเสร็จก็บอกว่าพี่น้องทั้งหลายเหตุที่ต้องยิงแล้วก็นอนตายกันเยอะแยะเพราะเห็นคนถืออาวุธเดินอยู่ในนั้น แต่ปรากฏว่าคนที่นอนตายนี่แม่ค้าขายลูกชิ้นพ่อค้าขายไก่ แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวพ่อค้าเสื้อผ้า ตายกันเกลื่อนกลาดเป็นเบือแบบนี้เลยครับ ที่เอามาอธิบาย ผม เชื่อว่า ท่านผู้ชมที่ ติดตามเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยท่านมองออกนะครับว่าการอยู่ดีๆปปช.เอาเรื่องนี้ไปยื่นฟ้องศาลกรณีนายกสมชายเนี่ยมันคืออะไร มันคือกระบวนการยุติธรรมคือกระบวนการหรือกระบวนการกระทำกันทางการเมืองเนี่ยผมเชื่อว่าท่านเข้าใจได้แต่เวลามันเหลือน้อยแล้ว วันหลังนะผมจะมาฉายเรื่องนี้เป็น ฉากๆสุดท้ายนิดเดียวนะครับผมไม่มีเจตนาที่จะเอาเรื่องคนที่เสียชีวิตไปแล้วมาพูดจา ให้มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องเสียหายอะไรเพิ่มนะครับ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่คิดต่างกับผมก็ตาม หลักการผมผมยืนยันแบบนี้แต่ว่าเรื่องนี้มันจำเป็นนะเพราะถ้าไม่พูดถึงตรงนี้นี่ประวัติศาสตร์มันไม่สมบูรณ์และความเข้าใจมัน คลาดเคลื่อนหรือถูกบิดเบือนได้ ก็ในวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ หนึ่งในสองผู้เสียชีวิตเป็นชายที่เขาเรียกสารวัตรจ๊าบเนี่ยแกขับรถบรรทุกระเบิดนะ นี่ใครๆเขาก็รู้รายงานการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐเนี่ยสิ้นสงสัยนะครับ ว่าเบาะหลังนี่บรรทุกระเบิดมาเต็มคันแล้วไม่รู้เป้าหมายคือจะเอาไประเบิดที่ไหนฮะแต่มาเนี่ยมาในนามของผู้ชุมนุมแน่นอนนะครับ นี่แหละครับคือความเป็นจริง เท่านั้นยังไม่พอครับหนังสือพิมพ์เดอะการ์เดียนของอังกฤษ แล้วก็เว็บไซต์วิกิลีกวิกิลีกซึ่งดังมากนะครับในการไปดึงเอาข้อมูลที่ หน่วยงานทางด้านการทูตของประเทศยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะคุยกับบุคคลสำคัญของประเทศโน่นนั่นนี่ ได้ข้อมูลมาแล้วรายงานเข้าสู่รัฐบาลกลางวิกิลีกไปดึงตรงนั้นนะครับของหลายประเทศฮะ มานำเสนอ ก็เลยมีหลายเรื่องที่หลุดออกมาจากประเทศไทย เดอะการ์เดียนและวิกิลีกรายงานอย่างนี้ครับว่า นายอีริกจีจอนเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย บอกว่าเมื่อหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งเดือนหลังเหตุการณ์เจ็ดตุลานี่แหละครับ เอกอัครราชทูตอีริกจีจอนได้สนทนากับสมาชิกตระกูลมหาเศรษฐีของไทยคนหนึ่งที่มีเส้นสายกว้างขวาง เป็นใครผมไม่ทราบ ซึ่งวิกิลีกนี่ลบชื่อออกครับแต่ใช้ชื่อสมมุติว่านายกอไก่ ได้คุยกันหลายเรื่อง และหนึ่งในเรื่องที่คุยกันคือเหตุการณ์เจ็ดตุลาห้าหนึ่ง โดยระบุถึงการวางแผนของกลุ่มพันธมิตร นายกหมายถึงว่าตระกูลมหาเศรษฐีเนี่ยนะฮะของไทยเนี่ยนะครับบอกว่า พันธมิตรวางแผนจะให้เกิดการนองเลือดระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่จนทำให้ทหารออกมายึดอำนาจ บอกด้วยว่าเมื่อหกตุลาเนี่ย เขาร่วมกินข้าวกับผู้นำพันธมิตรคนหนึ่ง ทานอาหารเย็นกันนะครับ ซึ่งคนนั้นน่ะบอกว่าพันธมิตรเตรียมยั่วยุให้รัฐใช้ความรุนแรงในระหว่างการประท้วงหน้ารัฐสภาในวันที่เจ็ดตุลาคม บอกอีกว่า คาดว่าทหารจะออกมายึดอำนาจในคืนวันที่เจ็ด แล้วยืนยันว่า ขณะที่คุยกันอยู่เนี่ย พันธมิตรยังหวังจะสร้างสถานการณ์ปะทะขึ้นใหม่เพื่อให้คนตายอีกสักกว่ายี่สิบศพอันจะทำให้การที่ทหารออกมายึดอำนาจสมเหตุสมผล นี่ก็เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับผมไม่ได้พูดเองฮะ แต่มันมีรายงานในวิกิลีกแบบนี้ ผมคนไทยสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยหัวใจเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่เคยยกเอาฝรั่งมังค่าที่ไหน มาวิเศษเลิศเลอไปกว่าคนไทยด้วยกันนะครับ ดังนั้นเอาเรื่องนี้มาพูดนี่ไม่ได้ไปโอ้โหเอาว่าวิกิลีกพูดแล้วทุกอย่างต้องดีหมด แต่เมื่อเขาพูดมาแบบนี้มันไม่มีใครออกมาปฏิเสธเป็นเรื่องเป็นราวนี่ครับ แล้วรายงานหลายๆชิ้น ที่ปรากฏไปทั่วโลกเนี่ยเขายืนยันว่าจริงด้วยเนี่ย แล้วนี่มันมันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย รายงานการตรวจสอบรถของสารวัตรจ๊าบก็นี่แหละครับพบสารเขม่าเขม่าสารเคมี อาร์ ดี เอ็กซ์ เป็นส่วนผสมของดินระเบิดแรงสูงมาประกอบเป็นระเบิดหลงเหลืออยู่รอบๆรถเต็มไปหมด นี่ก็เป็นรายงานของเจ้าหน้าที่ ท่านผู้ชมที่เคารพครับแหมเราไม่ได้เจอกันหลายวันนะฮะผมก็เลย ร่ายยาวหน่อยวันนี้ แล้วบังเอิญว่าเพิ่งฟื้นไข้มาเรี่ยวแรงมันดีครับ เลยติดเทอร์โบ ไม่ต้องหอบหายใจกันนะ แต่เวลาเวลามันหมดนะฮะ เราก็จะ ห่างหายกันไปอีกสัก สองสามวันนะฮะวันจันทร์ก็จะกลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมมีหลายๆเรื่องที่เราจะต้องคุยกันนะครับอย่างที่ผมบอกตอนต้นรายการว่าสถานการณ์จากนี้ไปมันจะเร็ว เพราะนั้นเนื้อหาในรายการของเราเดินช้าก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์วันนี้หมดเวลาแล้วครับเข้าใจตรงกันนะครับสวัสดีครับ